เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า บัตเตอร์มิลค์ นะครับอยู่ในชื่อของอาหารบางอย่าง หรือว่าเป็นส่วนประกอบของอาหารบางอย่างไหมครับ อย่างเช่น บัตเตอร์มิลค์สโคน บัตเตอร์มิลค์วาฟเฟิล บัตเตอร์มิลค์แพนเค้กหรือว่าไก่ทอดที่ใช้แป้งบัตเตอร์มิลค์อย่างเงี้ยนะครับเป็นต้น บัตเตอร์มิลค์นะครับมีอยู่ สอง รูปแบบด้วยกันนะครับ รูปแบบแรกเนี่ยจะไม่ได้เป็นรูปแบบที่เรานิยมเอามาทำอาหารหรือขนมนะครับ นั่นก็คือบัตเตอร์มิลค์ที่เกิดจากการตีหรือการปั่นวิปปิ้งครีมนะครับจนกลายเป็นเนยครับ เมื่อเรา นำวิปปิ้งครีมนะครับไปตีนะครับถ้าเกิดเรา over whip ก็คือตีเขาจนเกินไปแล้ว แล้วเรายังคงตีต่อไป สิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือเนยมาก้อนหนึ่งแล้วก็ของเหลวเนี่ยที่มีลักษณะเป็นเหมือนคล้ายกับนมนะครับแต่ใสกว่า ซึ่งนมตัวเนี้ยจะแทบไม่มีไขมันเหลืออยู่เลย เพราะว่าไขมันจะไปอยู่ตรงก้อนของเนยแล้วนะครับ แต่บัตเตอร์มิลค์ที่เราใช้มาทำอาหารหรือขนมเนี่ยนะครับจะไม่ใช่บัตเตอร์มิลค์ที่ทำจากวิปครีมแล้วมาปั่นหรือมาตีนะครับ แต่จะเป็นบัตเตอร์มิลค์ที่เกิดจากนมไขมันต่ำมาใส่จุลินทรีย์หรือว่าเพาะเชื้อแบคทีเรียนะครับโดยการควบคุมอุณหภูมิที่ต่ำแล้วก็เพาะเชื้อเป็นเวลา สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมงนะครับผลที่ได้ก็คือว่าเจ้านมตัวนี้จะมีลักษณะที่เนื้อข้นขึ้น ลักษณะคล้ายๆกับโยเกิร์ตหรือว่าซาวครีม แล้วก็จะมีรสที่เปรี้ยว สามารถดื่มได้ครับก็ถือว่าเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพตัวหนึ่งด้วยเหมือนกัน เวลาที่เราใช้บัตเตอร์มิลค์เนี่ยเขามักจะมาคู่กับเบกกิ้งโซดานั่นเองครับ เพราะว่าบัตเตอร์มิลค์เนี่ยเขามีความเป็นกรดใช่ไหมครับเบกกิ้งโซดาเนี่ยเมื่อเขาไปเจอกับกรดเขาจะให้อากาศนะครับก็ทำให้ขนมของเราเนี่ยเป็นโพงหรือมีเนื้อที่ฟูหรือมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มขึ้นนะครับ รวมถึงบัตเตอร์มิลค์เนี่ยจะช่วยชะลอการไหม้ของอาหารของเรา ก็คือเขาจะช่วยรักษาสีไม่ให้เกิดการ browning หรือการเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลไหม้เร็วเกินไปนะครับบัตเตอร์มิลค์ในเมืองไทยมีขายไหมในบางซูเปอร์มาร์เก็ตมีนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตแบบที่ส่วนประกอบอาหารฝรั่งเยอะๆนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปเจอสูตรขนมสูตรอาหารที่ใช้บัตเตอร์มิลค์แล้วเราอยากทำแต่เราไม่มีจริงๆ เราก็สามารถสร้างวัตถุดิบขึ้นมาทดแทนเองได้นะครับ ง่ายๆครับผม เราสามารถใช้นมสดได้เลย สัดส่วนก็จะไม่มีอะไรมากครับ สมมุติว่าเราใช้นมสดหนึ่งถ้วยเนี่ยเราก็จะใช้น้ำมะนาว อาจจะเป็นเลมอนหรือมะนาวบ้านเราก็ได้นะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปครับ ทิ้งไว้สักครู่ลองคนดูนะครับ ลักษณะของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแบบลิ่มๆไม่เนียนละนะครับ นั่นแปลว่าพร้อมใช้แล้วครับ หรือถ้าเราไม่ต้องการทำแบบนั้นนะครับ เราสามารถทดแทนสูตรด้วยโยเกิร์ตหรือซาวครีมก็ได้ผลใกล้เคียงกันครับ